สำหรับวิดีโอบล็อกตอนนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อ Sound Engineer ทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Sound Engineer หน้าใหม่ที่กำลังทำ Ear Training ครับ ปกติแล้วเนี่ย Sound Engineer จะต้องฝึกฟังหรือว่าทำ Ear Training ไปทั้งชีวิต เหมือนกับนักดนตรีนั่นแหละเพียงแค่ว่าเราเองจะต้องฟังคนละแบบกับนักดนตรี ถ้าคุณเป็นนักดนตรีด้วยเป็น Sound Engineer ด้วยคุณก็จะเห็นภาพหลายมิติมากขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก แต่อย่างไรก็ตามครับ วิธีที่ Sound Engineer จะฝึกฟังหรือว่ามี Ear Training ที่มีประสิทธิภาพจริง ๆ มันทำได้ดีที่สุดเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นนั่นก็คือคุณต้องไปอยู่ในสถานที่ที่คุณจะได้ฟังเสียงเครื่องดนตรีสดๆ แบบที่ยังไม่เข้าระบบเสียงใดๆ หรือยังไม่ผ่านการ process ใดๆ คุณถึงจะรู้ครับว่าเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีเนื้อหาทางความถี่ทาง dynamic ความมีชีวิตชีวา หรือว่า envelope อย่างไรบ้าง แล้วคุณค่อยเอามาคิดต่อครับว่า ถ้าเกิดคุณต้องทำงานกับเครื่องดนตรีชิ้นนี้ ในดนตรีแนวนี้ หรือการแสดงประมาณนี้ ฉันควรที่จะทำไปในทางไหน แต่แน่นอนล่ะครับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเราเองก็ไม่สามารถที่จะไปดูการแสดงดนตรีสดๆ โดยที่ยังไม่เข้าสู่กระบวนการ process ใดๆทั้งสิ้นได้ยากมากๆ นั่นเป็นเพราะว่าเรามีโควิด -19 และตอนนี้แม้ว่าเรากำลังจะฟื้นตัวกันละ คงใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งครับ ถึงจะได้มีสภาพแวดล้อมเหล่านั้นเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วทำอย่างไรดีล่ะ ก็แน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดฟังสดๆไม่ได้ เราก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่เล่นกลับ หรือว่า playback ที่มีคุณภาพสูงตามไปด้วยนั่นเอง หลายคนที่เคยมาเข้าคอร์สสัมมนาของผมเนี่ยครับก็จะเห็นแล้วว่าผมมีเครื่องเล่นเพลงเครื่องหนึ่งที่มีอายุประมาณหลายปีละ แต่ว่าเครื่องนั้นเนี่ยซื้อมาในราคาเป็นหลักหลายหมื่น เครื่องนั้นครับเปิดเข้าไปในลำโพงเมื่อไหร่ ทุกคนร้องโอ้โหขึ้นมาทันที มันคือเครื่องเล่นเพลงที่เสียงดีมากๆ และเสียงดีกว่าทุกโทรศัพท์มือถือที่เราใช้ฟังกัน ทำไมโตติงต๊องต้องลงทุนกับอุปกรณ์แบบนี้ด้วย ทำไมโตติงต๊องถึงจะต้องจ่ายหนักกับของแบบนี้ด้วย เรามาคุยกันดีกว่าครับสำหรับวิดีโอบล็อกตอนนี้ ในวิดีโอบล็อกตอนนี้ผมจะไม่คุยกับคุณครับว่า อ๋อ เครื่องเล่นเพลงเนี่ยมันมี DAC กี่ตัว DAC ยี่ห้ออะไร ต่อกันอย่างไร มี buffer circuit กี่ต่ออะไรก็ว่ากัน เพราะว่ามันคือเรื่องที่ไม่จำเป็น Sound Engineer เวลาที่จะหาอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับฝึกฟังหรือว่า Ear Training อย่างไรก็ได้ ขอแค่เสียงดีไว้ก่อน แต่คำว่าเสียงดีไว้ก่อนในที่นี้เนี่ย มันก็จะคลุมเครือเกินไปครับ เราฟังจากโทรศัพท์มือถือเสียงก็ฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันดี ก็คงจะจบแล้วใช่ไหม แต่มันมีองค์ประกอบที่ลงลึกกว่านั้นอยู่ครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะเข้าสู่การอธิบายองค์ประกอบเหล่านั้น ผมต้องแจ้งคุณก่อนเลยครับว่า ไม่มีงานบันทึกเสียง คุณภาพใดจากที่ไหนจาก Sound Engineer คนใดในโลกใบนี้เสียงดีเท่ากับต้นฉบับครับ คุณจะได้ฟังสิ่งที่เหมือนกับเอาของจริงมาถ่ายเอกสารนะครับ ถ่ายออกมาครั้งแล้วครั้งเล่ามีการแปลงขึ้นแปลงลงในเรื่องของ sample rate เอยอะไรเอยแล้วก็ค่อยเอามาใส่หูของเรา ดังนั้นสิ่งที่เราจะได้ยินเนี่ยมันจะห่างไกลกับความเป็นจริงไปเยอะ คุณลองจินตนาการดูครับว่าถ้าเกิดว่าคุณไปศูนย์วัฒนธรรมหอใหญ่ไปดูวงซิมโฟนีออเคสตราตอนที่คุณนั่งฟังในนั้นคุณจะรู้สึกทันทีเลยครับว่ามันมีความโอบล้อมเต็มไปหมดเลย เสียงเนี่ยมันช่างดูเต็ม มันดูแล้วอิ่ม มันฟังแล้วฟิน แต่ว่า ถ้าเกิดในนั้นมีคนตั้งไมโครโฟนคุณภาพสูงอัดวงเอาไว้ด้วย แล้วเขาเอามาทำเป็นแผ่นซีดี หรือว่าไฟล์เพลงคุณภาพสูงให้คุณฟัง คุณจะมีความรู้สึกเลยว่าเออนี่มันงานเดียวกันนี่หว่าแต่ว่า ฟังสดต้องดีกว่า การที่เราจะเอาไฟล์เพลงที่มันมีคุณภาพไม่เคยเท่ากับของจริง มาฟังให้ได้ผลสัมฤทธิ์มากที่สุด คุณต้องใช้อุปกรณ์ที่ดึงเอาความจริงของไฟล์เหล่านั้นออกมาให้ได้มากที่สุดด้วยครับ สิ่งที่เครื่องเล่นเพลงส่วนใหญ่ขาดครับ คือ Dynamic Range Dynamic Range เนี่ย Sound Engineer ทุกคนคุณต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า มันคือความแตกต่างระหว่างเสียงที่มันค่อยที่สุด เสียงใดๆ กับเสียงที่มันดังที่สุดของเสียงนั้นๆ ความสวิงตรงนั้นคือ Dynamic Range มันจะเป็นที่มาของความรู้สึกว่ามันมีชีวิตชีวาครับ มันฟังแล้วมันสนุก มันฟังแล้วมีอารมณ์ร่วมเป็นอย่างยิ่ง องค์ประกอบหลักของการฟังเพลงแล้วคุณรู้สึกว่าคุณ มันคือ Dynamic Range เป็นสำคัญ แต่ถ้าเกิดว่าพูดในทางของดนตรีก็คือ Groove บ้างอะไรบ้างผสม Dynamic นะครับ ก็แล้วแต่ แน่นอนนะครับว่าเครื่องเล่นเพลงเนี่ย มันไม่สามารถถ่ายทอด Dynamic Range ของไฟล์เพลง ซึ่งมันไม่มีทางเท่ากับของจริงได้ 100%เต็ม แล้วมันก็ทำได้ไม่เท่ากันอีกด้วย คือถ้าเกิดว่าคุณใช้โทรศัพท์มือถือของคุณ โทรศัพท์มือถือของคุณฟังแล้วเสียงมันลื่นฟังสบายไม่แสบหูขนาดไหน แต่ถ้าเมื่อไหร่มันมีจุดที่เล่นค่อยเล่นดังสลับกันไป มันจะทำให้คุณคิดตลอดเลยครับว่าเสียงเนี่ยแม่งแทบจะใกล้เคียงกันมาก แล้วเวลาที่คุณไป mix เสียงเนี่ย คุณจะเกิดความรำคาญขึ้นทันทีเลยว่า เฮ้ยทำไมเสียงที่มันออกมามันสวิงวะ มันสวิงอ่ะ มันต้อง compress ลงสิ ให้มันใกล้เคียงกันหน่อย มันถึงจะฟังลื่นฟังสบายมากขึ้น หรือพูดง่ายๆครับ เราฟังอะไรเราก็ทำ sound ไปในทางนั้นๆครับ ผมแนะนำเลยครับว่าถ้าคุณต้องการซื้อเครื่องเล่นเพลง หรือว่าถ้าเกิดจะเอาให้มันเบาลงหน่อยก็จะเป็น DAC ที่เสียบกับมือถือให้คุณฟังเพลงแล้วเนี่ยมี Dynamic Range เพิ่มมากขึ้น ผมแนะนำเลยครับว่า คุณต้องเสาะหาครับ ต้องเสาะหาไม่ใช่ว่าไปซื้อของที่อยู่ใน Shopee Lazada คุณต้องเสาะหาตามร้านที่ขายอุปกรณ์เหล่านี้ คุณใส่หูฟังที่คุณฟังเป็นประจำเข้าไป ใส่แล้วฟังแล้วถ้าเกิดว่าเพลงโปรดของคุณ มันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า มีอารมณ์ร่วมมากขึ้น และถ้าเกิดมันเข้าใกล้จุดที่คุณกำลังฟินจริงๆ นั่นแหละครับ คืออุปกรณ์ที่คุณต้องหาซื้อมาให้ได้ และส่วนใหญ่ราคาจะแพงครับ สาเหตุที่ผมแนะนำให้คุณหาลำโพงหาหูฟังและเครื่องเล่นเพลงที่ขี้ฟ้องเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าคุณจำเป็นต้องได้ยินทุกอนูของเสียงครับ เพราะว่าเสียงทุกเสียงมันมีรายละเอียดปลีกย่อยที่ลึกมากๆ อย่างตอนที่ผมไปนั่งสิงอยู่ตามห้องวงโยธวาทิตโรงเรียนต่างๆเนี่ยเวลาที่ผมได้ยินน้องมันเป่า น้องมันตี เราก็ชอบเอาหูเข้าไปแหย่ใกล้ๆครับ เราจะพยายามนั่งฟัง เพราะว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เฮ้ย ถ้ามันเกิดขึ้นในขณะที่เราทำงาน mix เสียงอยู่ เราจะรู้ทันทีเลยว่า อ๋อ มันมาจากกลองใบนี้ มันมาจาก brass อันนี้ มันมาจากเสียงนี้อย่างนี้อย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ แล้วเราเผลอตัดสินใจพลาดในการตัดทิ้งกับอุปกรณ์หรือเครื่องอะไรก็ตาม มันก็จะส่งผลต่อความเป็นดนตรีของผลงานในตอนท้ายได้ ไม่ว่ามันจะเป็นงานแสดงสด หรือว่างานบันทึกเสียงก็ตามทีครับ อีกอย่างหนึ่งครับก็คือว่าการใช้อุปกรณ์ที่มีความขี้ฟ้องเนี่ยมันทำให้เราเคยชินกับความเพี้ยนของเสียงก่อนที่คนดูหรือคนฟังจะรู้สึกครับ คือความเพี้ยนของเสียงในที่นี้คืออะไร เสียงที่บี้ เสียงที่แบนลง หรือเสียงที่ใกล้เข้าสู่ความแตกพร่า อันนี้คือสิ่งที่เราต้องจับให้ได้ครับ การเลือกใช้หูฟังหรือว่าเครื่องเล่นเพลง หรือว่าลำโพงที่ฟ้องมากๆเนี่ย มันจะทำให้เราได้ยินเรื่องเหล่านี้ก่อนใคร และเชื่อเถอะครับว่าเวลาที่เราเอาไปฟังกับไฟล์เพลงคุณภาพสูงบางไฟล์ เราฟังให้ตายกับอุปกรณ์แบบอื่น ไม่ได้ยิน แต่พอฟังกับอุปกรณ์แบบนี้เสือกได้ยิน แล้วพอมันได้ยินปุ๊บ เราจะเริ่มฝึกให้ใจของเราหูของเราชินมากขึ้น และเมื่อมันถึงหน้างานจริง เราจะได้รู้ครับว่า อ๋อ เครื่องดนตรีชิ้นนี้ เฮ้ย เรา compress มันเยอะไปนี่หว่า มันเริ่มที่จะปั๊มละ เฮ้ย มันเริ่มที่จะแบนๆเละๆละ เฮ้ย มันเริ่มที่จะหัวด้วนแล้ว นี่แหละครับ คือสาเหตุครับ เวลาที่ผมไปทำงานเนี่ยครับ ผมมักจะพกเครื่องเล่นเพลงไปเสมอเลย ก็ตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนละ ของเดิมเป็นโซนี่ตอนนี้เป็นอย่างอื่นแล้วครับ เครื่องนี้เนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรก็ตามตราบใดที่คุณฟังแล้วคุณชอบเสียงของมัน แล้วมันมีเรื่องของ Dynamic Range มีความขี้ฟ้องอยู่ประมาณหนึ่ง เวลาที่ผมเนี่ยไปทำงานแล้วผมเอาไฟล์เพลงคุณภาพสูงในเครื่องนี้เปิดออกระบบ ผมจะได้ทำความเคยชินแล้วก็ offset ระหว่างหูผมแล้วก็ระบบเสียงและสถานที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆครับ Sound Engineer หลายคนครับ ก็จะเอาไฟล์เพลงไปเปิดในระบบก่อนที่จะเริ่มทำงาน ก็ด้วยเหตุผลเดียวกัน เขาฟังแล้วเขารู้อยู่แล้วว่าอุปกรณ์ของเขาเสียงเป็นอย่างไรเพลงเพลงนี้เปิดผ่านอุปกรณ์เครื่องนี้แล้วเสียงควรเป็นอย่างไร แล้วเครื่องเสียงในห้อง ระบบในห้องความก้องของสถานที่มันทำให้เปลี่ยนไปในทางใดบ้าง แล้วเขาก็จะได้ offset กันในสมองของเขาอะครับ แล้วก็สามารถ mix เสียงต่อไปได้ โดยที่ไม่ได้รู้สึกหงุดหงิดอะไรเท่าไหร่นัก การที่เราเอาอุปกรณ์เหล่านี้เข้าไป มันจะทำให้ judgment ของเราระหว่างทำงานดีขึ้นเป็นกอง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่ผมเอาเครื่องเหล่านี้เข้าไปเนี่ย แล้วก็เปิดทดสอบระบบอยู่ลูกค้ามักเดินเข้ามาครับ <laughs> แล้วลูกค้าก็จะบอกว่า โอ้โห เสียงดีจังเลย first impression ดี มีชัยไปกว่าครึ่ง ผมอยากให้ Sound Engineer ทุกคนเริ่มจากสิ่งง่ายๆครับ ก็คือไปหาซื้อหูฟังที่คุณฟังแล้วคุณชอบ ไม่จำเป็นต้องเป็นมอนิเตอร์ก็ได้ขอแค่ว่าฟังแล้วคุณชอบ และมันขี้ฟ้องประมาณหนึ่งเพราะหลังจากนี้คุณภาพเสียงหรือว่าบุคลิกเสียงที่คุณ mix ออกมา มันจะมีรากฐานมาจากหูฟังคู่นั้นครับ แล้วหลังจากนั้นถ้าคุณเริ่มมีเงินแล้วค่อยซื้อเครื่องเล่นเพลง ไปซื้อเครื่องแบบผมก็ได้ครับ ราคาเนี่ยก็อยู่หลายหมื่นพอสมควร แต่ว่าถ้าเกิดคุณใช้แล้วคุณ happy มันก็ดีครับ เอาเครื่องที่ให้ความมีชีวิตชีวาของเสียง มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เท่าที่คุณหาได้ แล้วคุณพร้อมที่จะจ่ายไหว เพราะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเบามือกับพวก dynamics ทั้งหลายเวลาที่คุณทำงานมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็ด้วยความที่ว่าเครื่องเหล่านี้มันก็จะขี้ฟ้องประมาณหนึ่งคุณก็จะสามารถดักความผิดเพี้ยนของเสียงได้ก่อนคนดู อันดับต่อไปครับ ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มที่จะอยู่ตัวละ แล้วคุณมีเงิน แล้วคุณก็พร้อมที่จะขยับขยายต่อ บ้านของคุณห้องของคุณใช้เสียงได้ ซื้อลำโพงดีๆมาเลยครับ มาวางปั้ง แล้วก็จัดอะคูสติกของห้องดีๆหน่อย แล้วคุณก็ฟังอย่างต่อเนื่องไป จนกระทั่งคุณหายใจเป็นเสียงที่ออกมาจากลำโพงและหูฟังที่คุณมี คุณทำอย่างนี้ไปตลอดชีวิตเลยครับ ไม่ว่ามันจะกี่ชั่วโมงต่อวัน หรือว่ากี่นาทีต่อวัน แล้วเดี๋ยวการทำงานของคุณมันจะละเอียดละออขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อันนี้ผมทำมาตลอดและผมก็แนะนำทุกคนเลยครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ